TCL Q6C TCL Q7C 2 สีพี่น้อง 4K QD Mini LED TV ตัวคุ้ม เหมือนกันยังไงต่างกันตรงไหนไปหาคำตอบในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนผมเดียเซอร์ ใครที่กำลังตามหา 4K QD Mini LED TV ตัวคุ้มสเปคดีนะครับ วันนี้ผมมี 2 รุ่นมาแนะนำกันนะ ด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือ TCL Q7C ส่วนขวามือนะครับก็คือ TCL Q6C นะครับ ทั้ง 2 รุ่นมีขนาด 75 นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยตัว Q7C นะครับจะวางขายแค่ไซส์ 65 นิ้วกับ 75 นิ้วนะ ส่วนตัว Q6C เนี่ยจะวางขายตั้งแต่ไซส์ 55 นิ้วไปจนถึงใหญ่สุดก็คือ 98 นิ้วเลยนะครับ ทุกคนมองภาพผ่านกล้องนะครับ ผ่านจอแบบนี้ออกไปนะ อาจจะแยกความแตกต่างกันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดนะ ขอเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ กรอบจอของทั้งคู่นะครับ บางสวยงามเหมือนกัน แต่ว่าตัว Q7C เนี่ยจะมีความบางมากกว่านิดหน่อยนะ ส่วนด้านข้างนะก็จะมีติดคำว่า Premium QD Mini LED ไว้เหมือนกันครับ จุดแตกต่างหลักๆนะครับจะอยู่ที่ขาตั้งนะครับ ถ้าเป็นขาของตัว Q6C เนี่ยจะเป็นทรงกิ่งไม้นะครับ อยู่ใกล้กับขอบซ้ายขวาของตัวเครื่อง ส่วนตัว Q7C เนี่ยขาตั้งของเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ ทีวีที่มีขาตั้งอยู่ตรงกลางแบบนี้เนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบในการหาชั้นวางที่ง่ายกว่าทีวีที่เป็นแบบขากว้างนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดจะเอาไปแขวนผนังเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีผลนะครับโลโก้ TCL นะครับอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางด้านล่างเหมือนกันนะครับ มีปุ่ม Hard Key สวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนนะครับอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าในรุ่น Q7C นะครับจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ตรงด้านล่างขวาเนี่ยจะมีการสกรีนคำว่า Bang and Olufsen เอาไว้ด้วยนะครับ สวยดี มาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีลำโพงวูฟเฟอร์มาให้เหมือนกันนะ ตำแหน่งก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าลำโพงของ Q7C เนี่ยจะถูกออกแบบโดย Bang and Olufsen นะครับ ตัวดอกลำโพงก็จะสวยกว่าเป็นสีเงินประกายเลยครับ ส่วน Q6C จะถูกออกแบบโดย Onkyo แล้วใช้ตัวปิดแบบฝาครอบป้องกันดอกลำโพงนะ ซึ่งต้องบอกว่า Bang and Olufsen เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ระดับ High End นะ ส่วน Onkyo เนี่ยจะอยู่ในระดับพรีเมียม แน่นอนว่าการปรับจูนเสียงของทั้ง 2 แบรนด์นะครับย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จะออกมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกที ช่องต่อของทั้ง 2 รุ่นนะครับให้มาเหมือนกันเลยมี HDMI 4 ช่องนะ 2 ช่องแรกเนี่ยรองรับ 4K 144 Hz นะครับ USB Type A 2 ช่อง พอร์ต Ethernet Antenna ช่อง Optical นะครับ รองรับการเชื่อมต่อไร้สายแบบ Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 5.4 รีโมทของทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะมาในรูปแบบเดียวกันเลยนะ เป็นทรงยาวนะครับ มีปุ่มควบคุมครบครันเลยนะ ทั้งปุ่มตัวเลขนะครับ ปุ่มเข้า Google Assistant นะที่เป็นรูปไมโครโฟน แล้วก็ปุ่มลัดนะครับ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆนะ มีมาให้ครบครันเลยนะครับ นี่อย่างพวก Netflix นะครับ Amazon Prime Video YouTube iQIYI นะครับ แล้วก็พวก WeTV นะ มีมาให้เลยครับ ทวนกันอีกทีนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเป็น 4K QD Mini LED TV ขนาด 75 นิ้วเท่ากันนะครับ แล้วก็เป็น Panel HVA รองรับ HDR ขั้นท็อปสุดทั้ง Dolby Vision แล้วก็ HDR10 Plus เหมือนกันด้วย และความแตกต่างหลักๆ อยู่ที่ตรงไหน อยู่ตรงที่ 75 Q7C นะครับ เขาสามารถที่จะทำ dimming ได้ถึง 1,248 โซนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว 75 Q6C เนี่ยเขาจะทำอยู่ได้เพียงแค่ 312 โซนเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องระดับสีดำเนี่ยตัว 75 Q7C นะครับก็จะทำได้ดีกว่ามากเลยนะ อย่างถ้าเกิดว่าเราเปิดภาพที่มี Object อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วรอบข้างเนี่ยดำสนิท Q7C นะครับก็จะเก็บแสงตามขอบของ Object เนี่ยได้เนียนกว่านะ แต่ไม่ใช่ว่า Q6C ทำได้ไม่ดีนะครับ คือมันต้องปิดไฟดู หรือว่าอยู่ในห้องที่มืดหน่อยนะครับ ถึงจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเราดูตอนกลางวันนะครับ หรือว่าอยู่ในห้องที่มีความสว่างมากหน่อย บอกเลยว่าจับสังเกตเรื่องความดำเนี่ยได้ยากนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเรื่องความสว่างเนี่ยตัว 75 Q7C นะครับจะนำไปไกลอย่างชัดเจนเลยนะ ตัว 75 Q7C นะครับเขาสามารถทำความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 nit นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 75 Q6C เนี่ยทำได้อยู่ที่ราวๆ 720 nit เท่านั้นนะ ส่วนขอบเขตสีนะครับแน่นอนว่าตัว Q7C เนี่ยทำได้กว้างกว่าครับทำได้อยู่ที่ราว 96% ของมาตรฐาน DCI-P3 สีสันเนี่ยก็ยังแม่นยำกว่าด้วย ฉะนั้นภาพของตัว Q7C เนี่ยก็จะสู้แดดตอนกลางวันเนี่ยได้ดีกว่าครับ สีสันของ HDR ก็จะเจิดจรัสมากกว่า การ upscale ของทั้ง 2 รุ่นนะทำได้ดีพอกันเลยนะครับ ดูคอนเทนต์ความละเอียดต่ำได้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเขาใช้ชิปตัวเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือ AI PQ Pro Processor นะครับ ส่วนฟีเจอร์ Motion นะครับ หรือว่าตัวช่วยเรื่องภาพเคลื่อนไหวทั้ง 2 รุ่นก็มีเหมือนกันนะครับ และผมแนะนำว่าให้เปิดใช้งานด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดปิดไว้เนี่ยภาพเคลื่อนไหวเดิมๆของเขานะครับ ก็จะดูเหนื่อยล้าเกินไปหน่อยนะ แล้วการเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อทีวีไปนะก็ไม่ได้เอาไปแค่ดูหนังดูซีรีส์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเอาไปต่อกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่า PC ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเล่นเกมเนี่ยทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะว่าทั้ง 2 เครื่องนะรองรับสัญญาณภาพสูงสุดที่ 4K 144 Hz เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเน้นนิดนึงนะครับว่าเราจะต้องต่อที่ช่อง HDMI 1 หรือว่าช่อง HDMI 2 นะพร้อมกับตัว Game Bar นะครับที่เราสามารถที่จะเปิดพวกเป้าจำลองนะครับ ALLM นะครับสลับโหมดภาพเป็นโหมด Input Lag ต่ำโดยอัตโนมัติ มี VRR นะครับช่วยป้องกันภาพฉีกขาดเหมือนกัน เปิดฟีเจอร์รายละเอียดในที่มืดขึ้นมาได้นะครับช่วยเสริมให้การเล่นเกมของเราเนี่ยง่ายขึ้น เรื่องเสียงนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ ทั้งคู่เนี่ยมีระบบเสียง 2.1 Channel เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าฝั่งหนึ่งนะปรับจูนโดยทาง Bang & Olufsen นะครับ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยก็ปรับจูนโดยทาง Onkyo นะทำให้สไตล์เสียงของทั้งคู่นะครับมีความแตกต่างกันนะ แต่ว่าในภาพรวมนะครับสิ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเปิดในระดับ volume ที่เท่ากันเนี่ยตัว 75Q6C นะครับจะมีความดังนะครับที่มากกว่า แต่ว่าตัว 75Q7C นะครับจะมีเนื้อเสียงรายละเอียดเสียงนะครับที่ดีกว่าตัว Q6C ครับ ฉะนั้นก็เลือกเอาตามความชอบของเราได้เลย
You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh. You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh.
ทั้งคู่นะครับใช้ระบบปฏิบัติการ Google TV เหมือนกันนะครับ มีแอปสตรีมมิ่งที่ไว้ใช้ดูหนังเนี่ยให้เราดาวน์โหลดเพียบเลยนะ รวมไปถึงข้อดีอีกอย่างของ Google TV นะครับก็คือเขาเนี่ยจะมีแอป Local นะครับค่อนข้างครบเลยนะ อย่างพวก AIS Play Monomax นะครับ รวมถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับแอป Viu นะเราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ Google Cast นะรองรับ AirPlay ด้วยครับชิป CPU กับ GPU นะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าหน่วยความจำเนี่ยตัว Q7C นะครับเขาจะได้มากกว่านะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน่วยความจำให้มากถึง 64 กิกเลยนะครับ แล้วก็ตัว Q6C เนี่ยจะได้แค่ 32 กิกเท่านั้นนะครับ ยกเว้นแต่ว่าไซส์ 98 นิ้วนะครับจะได้เป็น 64 กิกเท่ากันนะ ทั้ง 2 รุ่นนะครับมีฟีเจอร์ Google Assistant หรือว่ารองรับการสั่งงานด้วยเสียงเหมือนกันนะครับ เราจะสั่งผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้ หรือว่าจะพูดแบบ Hand Free เนี่ยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าการพูดแบบ Hand Free เนี่ยเราจะต้องไปเช็คให้ดีนะครับว่าสวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนเนี่ยเราเปิดอยู่หรือเปล่า รวมไปถึงการตั้งค่า Setting ด้วยนะครับว่าเราเปิดอยู่ไหมนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะใช้งานฟีเจอร์นี้ไม่ได้นะครับนี่ครับ แล้วผมก็มีตารางเปรียบเทียบแบบชัดๆมาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะดูนะ กด pause ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนราคาเปิดตัวของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ผมขึ้นภาพให้ตามนี้เลยครับ รับประกัน 3 ปีนะ ต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยน่าซื้อด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ฟีเจอร์ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยคล้ายคลึงกันเลยนะ เว้นแต่ว่าตัว 75Q7C นะครับ เรื่องภาพเนี่ยเขาจะทำได้โดดเด่นมากกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของความสว่างแล้วก็ระดับ dimming นะครับ ฉะนั้นส่วนต่างราคาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมาดูแล้วว่ามันคุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าเรานะครับที่เพิ่มเข้าไปหรือเปล่านะ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับ ผม cheer up นะให้ไปเล่นตัว Q7C นะครับจะดีกว่านะ เพราะว่าเท่าที่ไปเช็คราคามาจริงๆเนี่ยส่วนต่างราคาที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ได้มากเท่ากับตอนเปิดตัวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมไปถึง Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ